ทุมมาคลอดแล้ว
แม่แล้วพระเจ้าค่ะ
ว้าย เอามาหลอด
ดีใจพระเจ้าค่ะ
มันดีใจแห้งแท้พระองค์
และยิ่งเสื้อไผ่ยิ่งกว่าเก่าอีก
เสื้อไผ่แนวไหนเนาะ
เหสีปทุมมา ส่งคลอดบุตรแฝดสี่ตัวเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คลอดพุทธแปดตีโตโอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมนี่เอาไหมนี่
สี่องค์พระเจ้าค่ะ
เออหมายความว่าจังไหนวะ
สี่องค์
อยากเห็นหน้าแล้วดิ
เห็นได้แล้ว
อื้อ
เอามาซะเอาไม่พระองค์ทอดพระเนตรเร็วๆเอาคือดินแต่ว่ามือนี้วะ
เขาไปยืนตายอย่างหยอกนอกแบบนี้เนาะ ดีใจแห้งแต่เนาะจะได้เห็นหน้าลูกเลยเด้
มันจะได้เห็นพระราชหลาน
ที่หน้าคือพ่อเอา ลูกอีหยังให้มาห้องยังสี่ ปกติมันห้องอูแม่อูแม่ว่าแมนตีนั่นนี่
ฉันทอดเนตรพระเจ้าค่ะ
พี่น้องเอ้ยจะได้เห็นลูกแล้ว โอรสทั้งสี่ว่าสันนาคือพอแน่นอนเลย
มันต้องรอคือพระองค์เราไป
จ้าเอไว้ พี่ตากล้าที่จะไหนจะมาหลอกเล่นกับพ่อสิฮะ นี่มันมาซี่โต พวกจะไม่อยากตายป่ะฮะหมายความว่าจังไหนนี่ ฮะ
พระองค์ พระองค์อย่าพาทรงกริ้วพระเจ้าค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ พระมเหสีอัคคีวันนี้สิมาชี้แจงแถลงไขเองพระเจ้าค่ะ
สิมาแช่ชี้แจงแถลงไขอะไรฮะ
เดี๋ยวพระสิมาแช่งเองนะพระเจ้าค่ะ
เชิญเด็ดไปคะเหสี
โอ้ย
โอ้ยเสียงหัวเลย
สีให้ก็ให้บ่ลงแล้วล่ะ
เสด็จพี่พี่คะ แม่นแล้วพี่คะเรื่องนี้มันต้องมีคนตายพี่คะเสด็จพี่
อ่า
คนที่มันต้องตาย
เพื่อเหมือนสั่ง
แต่ก็อีปทุมมาเท่านั้นพี่คะ
ถูกต้องเพคะ
เสด็จพี่หูบอ
หมายความว่าจังไหนฮะ
อีปทุมมาเนี่ยมันไฟตามเสด็จพี่บอยู่เนี่ยมันไปสมสู่กับสัตว์
ฮะ
มันเลยออกลูกมาเป็นหมาพี่คะแม่นบ่แม่นน้อง
แม่ละเพคะเหสี
มันจะเป็นไปได้จังไหน คนดีๆอยู่ใส่จะมาออกลูกเป็นหมาสิฮะ
เสด็จพี่ น้องบอกความจริงนะพี่คะหรือว่าเสด็จพี่มาเสือน้องพี่คะ
บ่ท่านเสือแล้ว
ว่าเสือเกินมันมาบอก
ประมาณรอด
พระยาค่ะ
ไปน้ำตกทุ่งมาออกมาหาเขาเดี๋ยวนี้
เบิกตัวหวังเฉามาโอ้
ว้าย
เบิกตัวปฏิ องค์หญิงปทุมมาพระยาค่ะ
มันจะเป็นไปได้จังไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
ติดหนังเป่าบุญจิน
ว่าแล้วมาสูดเนี่ย
พระเอกสี
ถวายบังคมพี่คะ มาแล้วพี่คะ
บ้านเราก็ดีขึ้นกัน ปทุมมา ไฟฟ้าลาสดรเสนาหมาทั้งหลายเนี่ย คือว่าว่าจะไปสมสู่กับสัตว์จนมันเอาลูกเป็นหมาสิ มันเป็นความจริงเขาจะบอกว่าฮะ มันเป็นความจริงเหรอ
เสด็จพี่มองเรื่องยังไหมคะ มันเป็นความจริงเลยไหมคะเสด็จพี่ เสด็จพี่มันตัวพี่คะมันตัว เสด็จพี่ไหมคะ ตอนปทุมมาสิคลอดพวกเสนาเนี่ยเอาผ้ามาปิดตาปทุมมาไว้ แต่ของปทุมมายังได้ยินเสียงไห้กับเสียงคนอยู่เลยไหมคะเสด็จพี่ มันเป็นความจริงไหมคะเสด็จ เสด็จพี่
มันเหม็นอยู่บ่
เอาวะ
เป็นความจริงอยู่บ่ฮะ
บ่เป็นความจริงไหมคะเสด็จพี่
แล้วพระเจ้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่
ดูอยู่บ่เป้าแม่ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่เห็น
ปทุมมา ปทุมมา
เป็นความจริงไหมคะเสด็จพี่บ่เป็นลูกของเราไหมคะเสด็จ
ปทุมมาเอ๋ย หากในใจน้องของอายมีในใจบ่ให้อุ่นหวังเธอทูนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย แต่เดี๋ยวนี้จิตใจเจ้ามาสัวให้ไปสมสัวกับมวลสัตว์ ออกลูกมาเป็นหมามาสัวสามน้องเอาหาย กูอับอายน้องใครนะ ให้มึงหนีไปสามไป โซ่ว่ากูว่าสัว ว่าทีโท มึงบอกนี่
เสด็จพี่
นี่บ่ลูกของมึงฮะ
ของเราไหมคะ
ประชาชีเราสนองทุกคนหูทุกคนเห็น เขาจะมาคงไหน เขาก็ว่ากูเป็นหมา ไป กูจะเป็นหมาเจ้ มึงปาดโท มึงจะไปใส่มึงเลี้ยวจากบ้านกูไปนี่บ่นี่บ่ลูกของกูฮะ ไป
เสด็จพี่ มันลูกมาใส่ได้ไหมคะ
มึงมีอย่างมึงบอกออกมาก่อนที่มึงสิตายมึงบอกออกมา
พี่นางเอ๋
ฟังแหน่ฟังเหตุฟังผลแหน่
ย พี่นางเอ๋ย มามาสงสารหน้าเมียผู้มา อาศัยเพิ่งแน่นอ
นั่นคือว่า
อย่ามาตาตรงตัวกูเสด็จจะได้ที่แบบเพื่อนกู
ออกลูกมาได้ยินเสียงลูกเอาอยู่เด้อาย
เสียงหมา
แล้วเป็นหยัง คือจังเป็นหมาน้อยตั้งสิบโตเจ้าพี่
ออกลงมาได้ยินเสียงคน
มันเป็นยังไงว่าสองตัวกับหมา ให้เจ้าพี่พิจารณา
ฮะ
ก่อนสิจาได้
นี่บ่นี่บ่คนของมึงน่ะฮะ
ฟังน้อง ดี หมากระลากสีพี่คะเสด็จพี่ พี่นางเอ๋
สงสัยหมาคนละข้อกว่าพี่ค่ะ
ย น้องบ่เคยลักดีไปส่งสู่กับมวลสาเด
หลายโตหมาหลายโต
นอ
ว่าสมควรแนวไหน มันหมายความว่าไงนี่ฮะ เสน่ห์โซนของมึงอะอยู่ไหน
พี่เพิ่นมาจากกับหลวงไว้
ฮะ
พี่นางเอ๋ย ว่าทุ่มมา ใจมัน ทุกคืนวันบ่แพ้ พี่
วัดสมสิทธิ์
ขอวอนพี่จงมานี้
บอกแล้วว่าจะเฮ็ดท่าหมาจะเฮ็ดท่าหมา
ฝากปทุมมาเนเจ้าอาย ให้เศร้า ได้
มึงให้แล้วว่าได้ยังเกิดขึ้นฮะ กูหักมึงซ้ำใด ว่าเอามึงมาอยู่สุขสบายแต่ที่จะมาเห็นกับกูนี่ มันหมายความว่าไงฮะ มันหมายความว่าไง ไป มึงพาลูกน้องของมึงนี่เอาจากแม่จากว่ากูไป อาคี
พี่คะเสด็จพี่
สีเห็นจังไหนกับมัน
ได้
สีขามันคือหมูคือหมา
ได้ค่ะเสด็จพี่
เพื่อจะให้ทหารไปร่วมตัวมันจังไหนก็ตามแต่
แล้วน้องสิจัดการเอง
ไป ยายพี่ได้เห็นหน้า ทูมาตาไตทูกับมันประหาร นี่เอาจากแม่จากว่ากูไปไป ทหารเอามาทั้งหลาย พาเขาหนีออกไปประพาสป่ากูไม่อยากเห็นขี้หน้ามัน ไปกูกลับมามึงอยากให้เห็นกูในเมียงในบ้าง ไป
รักมาหลายๆเลยพี่คะเสด็จพี่ สาใจคักตามเลยเนาะ ไปว่าเงินเสียไปที่เบิดแล้ว รู้ว่ายัง ไอ้ยังนั่นแหละสองคนอ่ะ อย่ามาว่าสั่นเด้ เตะปากเขาได้เนี่ย ไปกินกูจ้างการ อีกาลิบานกาลิเมือง อีม่านหัวใจกู อีมามาเก อีเรียกเสียเขาซุก มึงอ่ะเป็นพระมเหสีแนวใด มึงเฮ็ดขายหน้าเสด็จพี่มึงมาให้ประชาชนราชวะหรือว่าจังใด มึงน่ะไปตามไปสมโซกับสัตว์มันจะออกลูกมาเป็นหมานี่นะ มึงดูเนี่ยหมาจังสีนี่สงสัยสิสีละคอกมากกว่าเนี่ย คนจังมึงนี่นะ สมควรแล้ว ต้องออกจากบ้านจากเวียง มึงเป็นม่านหัวใจกูมึงหูบ่ ตั้งแต่กูอยู่กับเสด็จพี่มาเนี่ยคันว่าไม่มึงเนี่ยชีวิตกูนี่สบายที่สุด มึงเนี่ยม่านหัวใจกูว่าครับ สมควรจะตายอย่างเดียว อามา
พระเจ้าค่ะ
เอาอีนี่ไปประหาร
ครับพระเจ้าค่ะ
มันจะสิสาใจกูคันกูกลับมาเห็น มันนะ สู้ของขาด
ครับพระเจ้าค่ะ
ได้ไปจะมาเอาใหม่ ทั้งไหนคือให้แท้ อีปทุมมา เพราะแต่มึงนะ มึงผิดแต่เกิดมาแล้ว มึงเกิดมาดูแลชีวิตมาเฮสีกูมึงสมควรตาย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 
โอ้ยโอ้ยเก่งเลยเนาะ
ก่อนอื่น กุญแจรถมิตซูบิชิผู้ใดเห็นเสีย ให้มาเอาอยู่หลังห้านท่านบอกว่าเอาผู้ขาสิขับเมื่อ หน้าตาของเจ้า ก็ยังสดสวยงดงามอยู่เลย คันเฮาสิเอาไปประหารคาถิ่นเขาคือสิได้ของเหรอวะ เอาจังสิเอามาซะ พักกูมาดิ เอาปทุมมาไปเสื่องไว้เฮา
เอา
เฮาสิเก็บไว้แก้ขัดไว้ ส่วนพวกขนมพวกขี้ข้าอะไรนี่เอาไปประหารเลยมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านอามาตย์ นาจังสีท่านกสิประหารลงอยู่ตีเนี่ย
ทหารเลย
อันนี้ถ้าพ่อประหารมันก็คือคนตายเพราะแห้งแล้วล่ะ
นี่เอามาเหรอ
ครับ
เจ้ามีความสามารถถอดเต้าออกจากกระดองได้เจ้าเก่งมาก
ถอดไหน มานี่เบิ่งได้ผมจะถอดให้เบิ่งได้ ถอดหน้าออกให้มันเหลือครึ่งหนึง นั่นเป็นไง
ลักษณะ คือสิเป็นยาดี
แม่น
เอาสักเอาไว้เดี๋ยวห้องสิเก็บไว้ดองเรา
อ่า แม่น ลงไปในซื้อเหล่าขาวล่อเลย
อืมเอาจังสิเอามัน
เอาจังไหน
ตามนั้นนะเอาเสื้อไว้เอาสิเก็บไว้แก้ขัดช่วงนี้ของขาดไว้
สิบอกเมียมึง
ส่วนเรา ขอเอาหมาหน่อย สี่ตัวนี้ไปฝังก่อน
ว่าได้
เพราะว่าถือเตะจนตับแตกมาแล้ว
นี่ทหาร เอาจังสิ เรื่องนี้ให้ปิดเสียงสด พวกเจ้าเป็นหนี้เราคนละพันสองพัน เราจะอนุญาตโลกนี้ให้เพียงแต่ว่ามอบพระมเหสีนี่ให้เราเราจะเอาไปฝากไว้กับพ่อจ้าหมู
โอ้ย จะไปพาไปก็พ่อจ้าหมูก็ไปกินเอง
กูเป็นคนป่านั้นดอกปฏิดา ต่อไปนี้ผู้ขาจะดูแลปฏิดาเองพระเจ้าค่ะ ไม่ยังไง
นี่แหละพระมเหสีย มอมฉันสิพาพระมเหสีน่ะไปอยู่กับพ่อจ้าหมู
เออเออเออ
พระมเหสีบ่ต้องห้องไห้ดอกเพคะ เข้าล่ะโสตกแล้วก็ต้องไปตายเอามีดนา
ดาบนะ
ไป
เอาจังสิก่อนไปเขาก็ต้องเสียอกเสียใจ
เออ
กูได้บัตร เอ ที เอ็ม ธกสเฮีย ของผู้ใดบ่ฮู้เด้อ
ถัดไป
พี่น้องบัตรผู้ใดเสียมาติดต่อรับหลังเวที เอ ที เอ็ม
พร้อมกันแล้วพญายามทัก
พระมเหสีพิจินำไปพระมเหสีอย่าโศกอย่าเศร้า